เสื้อเนาะให้ทั้งพ่อเพิ่นแล้วพี่น้องวุ้นกาซื้อเสื้อ
เด้ ซื้อเสื้อสองโต
สองโตให้พ่อเนาะ คือว่าไว้ใส่เปลี่ยนเนาะพ่อใส่ มาขากลับบัดนี้พี่น้องไอ้ตัดภาพมาบัดนี้กันเนาะ ขากลับ ไปทางท่าน้ำ ลาดสวงบัดนี้พี่น้อง
เออ
พี่น้องไอ้เรามา
<laughs>
เมื่อยบ่แบกกระเป๋าเบิด
ฮอดพ่อเลย
โอ้ยไปเบิดมื้อ
มื้อ
พี่น้องเอ้ยไป ใช้ฮอดแล้วบ่ เอาไว้แน่ จื้อสั้นอันนี้ ของอุพอเนี่ยยังบ่ได้ไปใส่กรอบ
หัวยิ้ม อยู่
ให้ละใส่ก็ได้
<laughs> หัวยิ้มอยู่
บัดเมื่อเอาไปใส่กรอบให้พอไปเด้อ
ยิ้มเลยอยู่
มันก็เป็นแม่พี่น้องเนาะ
อืม
แม่วีสีสะอาดพี่น้อง ยิ้มตลอดเนาะ แม่ เสียชีวิตไปอายุ37ปีพี่น้องตั้งแต่ลูกยังน้อย เดี๋ยวนี้ก็ไปเกิดไปคานอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วพี่น้องเนาะถ้า มันก็ได้ และเนาะถ้าว่าได้ ผลสำเร็จหรือว่าได้เงินได้คำจาก ที่อ้ายเสียชีวิตไปนั่นก็อยากมาทำบุญ ให้ผู้แม่ที่เสียไป เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพเข้าสู่ EP 3สำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะบุญกะมา พาพ่อเนาะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ท่าเรือลาดสวงพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าสู่ท่าเรือดินแดงพี่น้องเนาะก็มาเปลี่ยนทรงหน่อยจักหน่อยพ่อบอกโอ้ยตัดผมให้ลูกว่าผมยาวแหละ
<laughs>
<laughs> เลยมาตัดมาพี่น้องเนาะเอาก่อนเดินได้พอเด้อเนาะสบายดีพี่น้องคนแน่
สวัสดี
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
FC เบิดสุขุสุคนเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาบุญสาละวันเนาะ EP 3สำหรับมื้อนี้ยามค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ พาพ่อมาเลาะเบิ่งตลาดเย็นเนาะซื้อเสื้อเนาะให้ทั้งพ่อเพิ่นแล้วพี่น้องวุ้นกา
เด้
ซื้อเสื้อสองโตให้พ่อเนาะ
ซื้อเสื้อสองโต
คือว่าไว้ใส่เปลี่ยนเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิมาดนปานนี้หั่นน่ะเนาะก็มาซื้อเสื้อซื้อแพร ซื้อในอยู่ในกินในกินนี่พอว่าโอ้บ่อยากแล้วยังอิ่มอยู่เนาะ
<laughs> อิ่มละโอ้มันกินบ่ได้เลย
ลูกหลาน ลูกหลานเหลนเห็นก็ซื้อนั่นนี่ให้พี่น้องเลยเนาะ ก็เลยโอ้ยังกินบ่ไหวล่ะพี่น้องมีแต่ว่าสิไปหาใส่ หาเบิ่งส่งกางเกงแล้วบัดนี้พอได้เปลี่ยน
ขาสั่นเนาะ
ส่งขาสั้นพอได้
เปลี่ยนถ่ายมาแล้วยามนอน
เปลี่ยนทายมาแรงนอนพี่น้องเลยเนาะ
แม่นล่ะ
เฮาก็สิพาพ่อเลาะตลาดแล้วก็จะคอยกลับไปห้องร้านนี่คือเก่าร้านก็บอกว่าอย่าให้อย่าฟ้าวเมื่อให้กินข้าวกินน้ำน้ำก่อนว่าซะเนาะ
แม่นล่ะ
ทางพ่อก็นัดกับน้องสาวไว้2คืนแล้วพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ถามว่าทางนั้น
ลูกสาวก็
ไปหาทางนี้ก็ดึงไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> จักสิไปทางใด
จักสิไปทางใด
โดนๆมาเทื่อหนึ่ง
ก็ถือว่า ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีลูกหลานกันเนาะอบอุ่นดีพี่น้องเนาะทางเฮามาก็คือว่า ลูกหลานหลายพี่น้องทั้งพ่อเพิ่นนี่เนาะ มาหาหลานทั้งได้เล่นอีกบาทอีกว่าลูกกันหลานก็ได้ เอาว่ากันไปเป็นหนังเนาะถือว่า ผลตอบแทนที่เฮาเลี้ยงเพิ่นมาเนาะพ่อเนาะ
แม่นเลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อยๆ
ก็ เลี้ยงมาแต่น้อยก็ ตอบแทนบุญคุณพี่น้องกันเพิ่นให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะ เอาทางบุญก็คือกันเด้อขอบุญคุณทาง FC คือกันเนาะที่ว่าให้การต้อนรับทางบ่าวบุญ
แม่น
สาละวันคือกันเนาะให้กำลังใจเบิ่งคลิปตลอดมาพี่น้อง จากติดตามการไปการมาของสองพ่อลูกนี่เนาะก็ติดตามในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายเด้อ FC ทุกท่านเนาะเอาถ้าสิพาพ่อเลาะอยู่ตลาดท่าดินแดงเด้อพี่น้องเด้อหาซื้อกางเกงก่อนบัดนี้เนาะไปเอาอุ่นสิถ่ายทำให้พี่น้อง
ไป
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สบายดีสบายดีโอ้ยเนาะ
บ่มาบ้านมันละสองเทื่อเมื่ออยู่บ่บ้าน เห็นแต่ในคลิป ไต่ลงของลงค่าพุ่น
จักคนละลูกเนี่ย
<laughs>
เฮ็ดงานในวัดนะ จักคน สาม สาม เรื่อง15 16เลย โอ้
เฮ็ดหยังล่ะอยู่วัดน่ะ
นี่
ก็สร้างก็ฮอดแหละ เห็นอยู่ในหลังคายังเห็นไต่อยู่
<laughs>
โอ้มาขึ้นสูงแท้ว่ะ <laughs> บ่
เออ
เออๆๆเอา
เดี๋ยวโอเคโอเคโชคดีโชคดี ไปเฉพาะเฮา ย่างเดินทาง ไปหาซื้อกางเกง ใส่
ไปสกตกตัวนั้นพุ่นเนาะ
เออพูดก็ได้ไป
ไป
ไปทางไหนก็ได้ไปเดินทางต่อ แม่นอาหารการกินพี่น้องเนาะ เป็นกบเป็นเขียดที่วัดอาหารอีสานอาหารไทย สุกสำเร็จพี่น้องเอ้ย ว่าอยากจะพาพ่อไปเดินอะไรพวกนี้เนาะทาง FC อยู่ทางปทุมธานีเนาะทางยายเพิ่นก็โทรหาอาวุธอยู่พี่น้องเอ้ยเอาพ่อเอาพ่อ เฮ้ย หยอดให้ยายเพิ่นแหน่นี่ยายเพิ่น
โอ้ เด้อยายเอ้ยให้โชคให้มานมาทีนี้ก็ขอให้เฮงเด้ออยู่ดีมีแฮง
<laughs> เห็นแล้วก็ไอ้ต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นแหละเห็นเพิ่นขายส่งข้างนอกพุ่นเนาะ
เออ
ยอหมูยอ ไปเนาะพี่น้องเอ้ยก็แม่น ตลาดแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นแล้วก็จนบ่อยากพี่น้องอิ่มบูดอาหารการกิน มาก็ได้ซื้อเสื้อให้พ่อสองตัวหมด เปลี่ยนใส่
ที่จอดรถนะครับเป็นที่จอดรถเอกชน พอที่ให้ท่านมาจอดรถแล้วก็แวะซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้อย่างตามปกติ
ซื้อกางเกงให้เพิ่นก่อน
ตลาดนัดเราก็เปิดนะครับพี่น้องพ่อค้าแม่ขายตลาดนัดเราเปิดทำการตามปกติ
ตลาดท่าดินแดงเด้อพี่น้อง
พี่น้องประชาชนที่เป็น FC แฟนคลับของในตลาดนัดก็สามารถเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกติเช่นเดียวกัน
เกงบ่
นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณร้านค้าทุกร้านค้าขอขอบคุณพี่น้องชาวท่าดินแดงขอขอบคุณพี่น้องชาว
ส่งได้ข่าวใส่
คลองสาน แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่าน
มันสิหายากเนาะบ่คือ
ที่ให้ความสำคัญ
ฮะ
ทาง
และให้ความสนใจ
สิหายาก
ส่งสปอร์นี่บ่
ใน ถนนท่าดินแดงแห่งนี้
เอาเป็นส่งนอนนุ่งนอนเลยถ้าบ่อย่างเนี้ย
นุ่งนอนนะ
ชื่อเสียง
เออ
ใส่เปียกเด้พวกนี้
ที่ดี นะครับชื่อเสียงที่โด่งดัง
รุ่นนี้เย็บสองตะเข็บจ้าปนได้
ชื่อเสียงที่เป็นตำนาน
ถ้ารุ่นนี้ตัวประมาณนี้ค่ะรุ่นนี้
เราจะกลับมา ไม่ยาวนาน
แต่มันจะยืดได้
ต่อไป ถูกแล้วครับ
มีกระเป๋าข้างให้ด้วยนี้มีกระเป๋าหลัง
ถนนท่าดินแดงคึกคักเลยครับถนนท่าดินแดง
3ตัว 100
3 ตัว 100จ้าปนได้
เป็นตำนาน
โอ้3 ตัวร้อย
นี่ นะครับกรุงเทพมหานครถ้ามาสองคน
เหลือเอาละ
หมุนได้ดูได้นะคะรวมกัน
นะครับย้อนไป
ใส่สบายสบาย
ได้จ้า
ท่านจะรู้จักเลยนะครับใครที่ไม่บอกทอง
<laughs> มันเป็นส่งหัวหูด
3 ตัว 100 2 ตัว
พระอยู่มา
100เลยจ้าแล้วก่อนได้เลยนะค
ใส่แบบใส่นอนพี่น้อง
นั่งรับประทาน
ะ
ของกินในรอบถูกๆที่ถนนท่าดินแดงก็ยังมีนะครับตอนนี้ก็ยังพอมี
มันเป็นแขบเนาะ
แต่ต่อจากนี้นะครับ
นี่บ่มากว่า
เอาแบบบ่แขบนี่นะ
ท่านอำนวยความสำคัญ
เออ
ก็จะสนับสนุนนะครับให้พี่น้องชาวท่าดินแดงพี่น้องชาวคลองสาน
คนละ 2ตัว 3 ตัว
รังสรรค์ในสิ่งที่ดี
มันได้ซื้อก็เอาไปเต็มร้อยเลยเนาะ
การค้าการขาย
สีคือกัน
ต้องให้ศักดิ์สิทธิ์นะครับสังคมก็จะให้เกิดสิ่งที่ดี
เรือแม่มักสีใด พอใส่
ต่อไปและก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับให้ท่านเดินหน้ามาเรื่อยๆนะครับขับรถเดินหน้ามาเรื่อยๆด้านในนะครับ
ซื้อเครื่องง่ายๆได้พี่น้องสองพ่อลูกคนเนาะ ซื้อเครื่องแบบบ่ยากคือบนเลยพี่น้องเลย
จาก
เสื้อก็มีนะคะ
สายรถเมล์สายรถประจำทางที่อยู่เนี่ย
ครับ เอาป่ะ
จะมีที่จอดรถ นะครับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับใจเย็นๆขับรถตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงมาเรื่อยๆเลยจะมีที่จอดรถัอย่างกว้างขวางนะครับที่โตของเรานั้นได้
ซื้อเครื่องแบบบ่ยาก <laughs> ใส่ทงรถ คร บ บัดแล้วพอวันนี้เนาะ
เบิดแล้วมันได้ส่งเลย
อำนวยความสะดวกให้เต็มที่
<laughs> ได้สิ่งที่ต้องการแหละพี่น้องเลยเนาะ
นะครับดูแลการจอดรถ
พอได้เปลี่ยนไทยของน้ำอยู่น้ำนอน
ให้เข้าไป ในการจอดรถด้วยนะครับอำนวยความสะดวกอย่างดีท่านสามารถตรงเข้ามานะครับมากลับรถด้านในได้นะครับถ้าไป
แม่ ไปซะเนาะข้ามถนน
จอดกลางทางนั้นรถจะติดขัดเพิ่มขึ้นจึงขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนที่ขับรถ
คนหลายเลยพี่น้องเลยเนาะ เดินข้างๆระวังรถ
ยวดยานพาหนะมาไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถปิกอัพ
หลายคนหลาย ไปโอเคพี่น้องมาหาบอกคนพี่น้อง
รถมอเตอร์ไซค์รถซาเล้งรถจักรยานนะครับท่าดินแดง
ทางนั้นโทรไป
กลับก่อน
นะครับตอน
กินข้าว
มาเนี่ย
นี้มีร้านค้าร้านขาย
อีก
ทางนั้นให้กับเขาทายุ่น
ทั้งสองฝั่งเลย นะครับมี
อะไร
<laughs> ทางนั้น
ทั้งสองฝั่งเลย
ขอบใจ
จองคิวก่อน
ฝั่งที่จะติดกันนั้น
เดี๋ยวจะได้จะกิน
<laughs>
มีตั้งแต่
ใช้กันดิ
โดย
วันที่ 14 และที่ 18 เท่านั้นนะ
โดยโดยโดย
จะให้
ครับ
พอยนนไปหาด้วยตอนประมาณ
10 ถึง 18 เท่านั้น หลังจากนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่า
ไปแวะไปเอา
คืนนี้
หลอดนะมา
โอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยว
สิ่งนี้
ทานะ
ทางนี้ก็อยากให้กินข้าวน้ำ
ถนนท่าดินแดงจะกลับมาคึกคัก
ทางนั้นก็อยากให้กินข้าวน้ำเนาะ
และจะเป็นที่โจทย์ขาน
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อญาติพี่น้องเนาะ
นะครับว่า
เด้อ
มาพี่น้องไอ้บุญ
อาหารอะไร
อย่าลืมบอกเด้อ
ก็จะได้
ต่างๆที่ท่า
ให้ไปเอาหลอด
ครับ
ดินแดงจะเป็น
มันเลยแล้วมาเลย
ฟังก่อนบัดนี้เนาะ
เช่นไร นะครับผมเตรียมตัวแล้วครับจะต้องกลับมา
เอา เครื่องของ
ที่นี่แน่ๆ
เบิดเลยเนาะ
นะครับอาหารของ
เบิดเลย
เบิดเท่านี้เนาะพอมาเอาถือได้อยู่
รับประทานอาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
ไปพี่น้องไป
กลางวัน
ไป
พาพ
ก็มี
ย่างก่อน
นะครับกลางวัน
บ่อยากถือมันได้เด้
อขาม
ก็มีเย็นก็มีค่ำก็มี
พาพอขามแม่น้ำเจ้าพระยาอีก
นะครับรอบผมเลยผมเชื่อเหลือเกินนะครับ
ครั้งที่สอง
เอาขอบใจ
มาเที่ยงคืนก็จอดรถเที่ยงคืนยังมีพอขายอยู่เลย
<laughs> แข่งฟัน
แบ่งปัน
ตีหนึ่งก็ยังขายกันอ นะครับ
ไปพี่น้องเนาะ
บอกพ่อใหญ่แน่บอกพ่อใหญ่ลี่แน่
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความสนใจและก็เดินทางกันมามากมายเลยทีเดียวนะครับ
ไป
ในกระแสตอบรับนะครับ
เดินทางข้ามแม่น้ำบาดนี้พี่น้องเนาะ
แล้วก็
คนหลากหลาย
สิ่งที่ได้ข้อมูลมานะครับก็ถือว่าเป็นที่ยินดีพูดกันง่ายๆว่าเป็นที่ยินดีเลยทีเดียวว่าท้องที่ท้องถิ่นแห่งนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจ
มาขากลับบัดนี้พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบัดนี้กันเนาะ ขากลับ ไปทางท่าน้ำ ลาดสวงบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้อากาศยามนี่คักอยู่พอเนาะยามเย็นเนาะ
โอ้อากาศยังมีคักครับ
ดีหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ท้องฟ้าก็ถือว่าพอดี
อากาศดีหลาย
ได้ชมวิวบ้าน แถวกรุงเทพเนาะคักๆอยู่เด้ <laughs> บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะพี่น้อง
ไกล แม่นแล้ว บ่เคยเห็นก็ได้เห็นบัด
ฝากเขาขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่ได้เห็นนำกันกรุงเทพอันนี้แม่นแม่น้ำเจ้าพระยา
โดย แม่น
ขอขอบใจติดตามคลิปลูกชาย
โดย <laughs>
คือว่า ฝากฟังเด้อพี่น้องเด้อ
โดย <laughs> ฝากฟังฝากติดตามรับชมพี่น้องนะเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาได้อพี่น้องเด้อ ไป นำกันบัดนี้พี่น้องไงเนาะ ขากลับมาจากท่าดินแดงนี่คนบ่หลายบัดขากลับยามแลงนี่ไปลาดสวงตอน5 โมงนี่หลายพี่น้องเพราะว่าเขาเลิกงานเลิกการอยู่ตลาดสำเพ็งเนาะเขาพักอยู่ท่าดินแดง พออยู่ท่าดินแดงห้องเช่านี่หลายเนาะ ไปพี่น้องเลยเนาะเดินทางไปนำกัน พอลูกก็พอได้ให้เรือจอดก่อนจังลง ไป อึบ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  อู้ปลาพอ เนี่ยปลาเจ้า
โอ้ย
<laughs> โคตรโพเนาะ
สมมาก่อนอยู่นี่บาทนี่
เออ
มันมากินอย่างไร่นี่มี
เพิ นมากินอาเศษอาหารนั่นตามเบิ่งเนาะ
โอ้ที่เขาถิ่มเนาะ
โอ้ใหญ่จนบ่กล้ากินแล้วเนาะ
โอ้
ปลาสวายได้พอ
เบิ่งถ่ายให้
เออถ่ายให้ปลาลุงเบิ่งแหน่
พาลูกทางบ้านเบิ่งแหน่
เออ
ให้ลูกชายมันมักเบิ่งปลาใหญ่
เออลูกชายเพิ่นอยู่บ้านมักเบิ่งปลาได้พี่น้องเนาะ ปลาสวาย หลายขนาดพี่น้อง
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แม่น
อันนี้แม่นปลาอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ทางนั้นเป็นท่าเรือฝรั่งนักท่องเที่ยวเนาะ
ที่ล่องลอยเล่นตามน้ำโอ้เป็นตา
มีต่างชาติเวลา
ม่วนเป็น ตาเบิ่งตาส้มหลวงหลายเด้อปลาก็สงสัยเป็นปลาสวายเนาะ
เรือโดยสารต่างชาติไปสู่โรงแรม
คักๆๆๆ ปลาสวายเด้อพี่น้องเด้อโคนปลาสีดอนๆขาวๆก็มี
ไปในพอ
สีขาวก็มี <laughs> แม่น
เออปลาดอน ปลาดอนก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตั้งมันหลายอยู่แม่นเบิด
ง่ายดี ตื่นตาตื่นใจพี่น้อง ไป เดินทาง กับ ห้องหอ ที่ทางลูกหลานทำกับข้าวรอท่า ตอนนี้ก็จะพาพ่อกลับห้องก่อนเนาะ หลายผู้หลายคนก็อยากให้ทางบุญนี่ พาพ่อไปเที่ยวพารากอนแหน่เด้อว่าซั่นจักสิมีเวลาไปจักบ่บาดนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิกลับจากนี้ก็ ค่ำเนาะ พี่น้องเอ้ย ว่ายังมีเวลาอยู่ 2 มื้อมื้ออื่นแต่มื้ออื่นมื้อเดียวเนาะ
แม่น
มีเวลามื้ออื่นมื้อเดียว
มื้อก็เริ่มแล่นเวียก
มื้อก็เริ่มแล่นเวียกเนาะ
มื้อวันอาทิตย์นี่เป็นมื้อพักผ่อนอีก
โดย
และเป็นมื้อวันจันทร์เป็นมื้อต่อไปมันเริ่มแล่นเวียก
แม่น
ให้มันสำเร็จนะ เพราะว่าเฮามานี่ก็มันก็เสีย ไปก็หลายวันเติบก็เพื่อให้มันสำเร็จก็เทื่อได้มาแหละ
แม่นละ
จั่งใดก็ได้หรือบ่ได้สำเร็จหรือบ่สำเร็จก็
โดย
กลับมาแหล้ว <laughs> ตามทุกข์ตามยากเฮาแหละ
โดย
มาประเทศบ้านเพิ่นเด้
ก็ถือว่าได้
เฮาสิ
ทำบ่ได้ที่เราคาดหวังไว้ก็แต่ว่าได้กำไรมาเที่ยว
แม่น
มาเล่นมาเห็นมาเห็นในหูในตาล่ะพี่น้อง
มาเล่นแหล้วพี่น้อง ไปตามกฎไปตาม ขอบังคับ
โดย
ให้มาในนาม
อา
แล่นเวียกกระเทินแต่ก็ได้หรือบ่ได้ก็คอยติดตามกันหั้นแหละ
โดย อา
ที่
คือทางวุ้นก็
แล่นเวียกในครั้งนี้ถูกสายผ้ามาแล่นก็ ถือว่าเป็นบุญของพ่อแหละ
โดย
ที่มีผู้นำพาช่วยเหลือมา
วันจันทร์นะแม่ เดินทาง ไปห้องพักนำกันที่ว่าเรา ได้ทำได้คลิปพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ เลี้ยวเด้อพอเด้อ
แล้วไส
ไปได้แล้ว
เนี่ยพี่บ่
แม่น
โอ้ว่าไปพูดเลยบ่แม่นบ่
ไปพุ่นแล้วก็ไปตลาดหั้นแหล้ว
<laughs> นึกว่าพูดแล้วไปเลย
บ่ได้ บ่จื้อบ่
บ่
อ้าวนี่ร้านเฒ่าแก่บุญอยู่หั้นเฒ่าแก่ลูกอยู่หั้นเด้บ่อนรถจอดน่ะ
บ่
รถสูงๆจอดน่ะ
โอ
แอปอันหนึ่ง้ก็แม่น ขวามือย่างเข้าเรือน
บ่อยากคอยจื่อปานใด
นี่ย่างเมือกลับบ้านเช่านี่
ความจำมันก็สั้นความจำมันก็สั้นไปนำ
มีแต่คนบ้านเราเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เพิ่นกำลังเลิกงานแล้วก็กลับ เมือห้อง เมือห้องบ่อนพักบ่อนเซา มาสู่งานพี่น้อง บัดยามกลับบ้านบ่กลับบ้าน
ขึ้นเทิงพี้ละ ย้านรถเพิ่นซุย
ซอยซุนหลี ซอยซุนหลี ก็เป็นชื่อดังนะ
อืม
ร้านจง ซอยอาแห้งเก่ง เป็นแต่ชื่อคนจีนส่วนหลาย เป่าปะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ตั้งแต่ข้อยยังอยู่เพิ่นยังขายคือเก่าอยู่เนาะ
โอ้
ขายดีเลย
บ่ได้ปาบ่เนาะขายของเก่า
ลงเลยครับ ห้องเย็นเนี่ยพอ
อืม
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วเนาะ ฮอดแล้วก็ดีลบเข้าไป รถหลายอย่าง
<laughs>
ก็เพิ่นว่าบ้านนอก เขาในเมืองเนาะพี่น้อง <laughs> บ้านนอกออกเฮือยันก็ย่านคือเพิ่นว่าพี่น้อง
แม่น
ย่าน รถล่างนี่
ใช่โอเคเนาะขอบคุณก็สิได้ถ่ายทำเป็นบางช่วงบางตอนให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อเพราะว่าบ่อนนี้เราก็ได้ถ่ายทำบ่อนพักบ่อนเซาให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวไปมื้อหน้าตอนกลับก็สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ ตัดภาพมาทางซอกซอยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่ ซอย สาธุประดิษฐ์ 34พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องสาวยิ้มเป้ยเป้ยมาแล้วบาดนี้โอ้โธ่เอาสบายดี
<laughs>
สบาย
จ้ะ
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดพ่อแล้ว
เมื่อยบ่แบกกระเป๋าเบิดมื้อ
โอ้ยไปเบิดมื้อ
<laughs> ไปเดินทางเนาะ พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ขึ้นไปห้องทาง น้าสาวชั้น3มาห้องน้องสาวบาดนี้พี่น้องเอ้ยปุ๊
สั่นหา
สุดไปเลยพ่อเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> ชั้น5บาทที่นี่เนาะ เอาทักทายสบายดีอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทางบ่าวบุญสาละวันพาพ่อมาเยี่ยม มาทั่วฮอด สาธุประดิษฐ์เนาะ
อืม
มื้ออื่นว่าสิพาเพิ่นไปไสเด้พี่น้องเอ้ย
ใช่
ไป ย่างห้าง เซ็นทรัลเวิลด์บ่กินแนวแซ่บๆอาหารทะเล ลงทุนให้พอจัก 1,000 บาทนี่พออยู่บ่เนาะ
ชั้น 6เขาเปิดห้าง
ฮะ
ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เขาเปิดห้าง 10 โมง
ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เปิดห้าง10ฮะ
ร้าน 10 โมง
เปิดห้าง10 โมง เปิดเดึกแท้
เปิดห้างแหม 10 โมงเช้าแหม
เออ 10 โมงเช้าเออ ว่า10 โมงคืนเสีย
เฮ้ย
บ่เขาปิดเลยจ้ะ
5 ทุ่มเที่ยงคืน
5 ทุ่มมาเที่ยงคืน
ตัวนี้มันบ่หุ่งมันดีดใส่
ฮะไม่บ่หุงบ่
โอ้จึก
นี่ ไปมากับ คนหล่อพี่น้องเนาะ
คนหล่อ
ไผก็ย่องว่าโอ้ยบ่พ้นดอกพ่อเจ้าคือหล่อกว่าเจ้าหลายแท้ว่า
<laughs>
หล่อพี่น้องเอ้ยเนาะพี่ชายผมก็หล่อพี่ชายบ่บุญนี่ก็หล่อ เนาะหน้าตาคือพ่อเลยล่ะพี่ชายของเพิ่นที่เสียไปเนาะ หล่อแต่ว่าเพิ่นดูแลสุขภาพตัวเองสิหล่อกว่านี้หลายกว่าเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป กินข้าวแล้วบ่วัน กินแล้ว กินแล้ว
กินแล้ว
ไป เดินทาง ฮะ มาพอ สั่นหาได้พอได้
โอ้ ขึ้นสักวัดขึ้นขั้นไดวัดผู้อีกแล้วเนาะ
วัดภู
เออ
พี่น้องเคยไปเที่ยวอยู่บ่พี่น้องเนาะวัดภูจำปาสักเก่าแก่ วัดบูฮานเนาะ อยู่ปากเซพี่น้อง <sighs> ชั้นหนึ่งละ ที่ถามน้องวันอยู่ชั้นสองแหละ พี่น้อง
เคยมาบ่ห้องมัน
เคยมาเทื่อหนึ่ง ตอนมาครั้งที่สองอ่ะเด้
บ่
ชั้นสองก่อน เพิ่นมีกล่องทุกชั้นเนาะ
โอ้
ความปลอดภัยสูงได้
ดีดีดีถ้าสั่นแล้วมันดี
แม่น
ดีพวกเราสัตว์สื่อนั่นแหละ
แม่น
อยากมีความปลอดภัยสูงอะไรอยู่ไสก็ดี
ชั้นได้เลย
โอ้ยมาแต่เช้า
พี่น้องเอ้ย ใช้ฮอดแล้วบ่ เอาไว้แน่ กูจื้อสั้นแล้วนี่ ฮะ กูว่าฮอดสั้นได้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย ผมพอบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย กินอยู่ชั้นสาม ขนาด น้องวันเลิกเวียกหรือพี่น้องเลิกงานเลย ย่างไม้ได้ประมาณ1 กิโล แถมมาขึ้น
เออ
ห้องอีกหาชั้น
สู่งานสู่ไป ฮะ
หมู่ข่อยอยากเห็นหน้าเจ้า
ไปล่ะ
หมู่เฮ็ดงาน โอ้ยเห็นหน้าเจ้า
ขอบใจขอบใจ
ไอ้คนทางสวรรค์บ่บ้านไหน
ผมเป็นทางสวรรค์ต่าง
พอแล้วบ่
ไปละ
โอ้ ไปพี่น้องเอ้ย พาพ่อมานอนมาพักเซาอยู่ห้อง น้องสาว น้องสาวมีหยังเด้ตอนหับเนาะ
มีแต่ห้องนอน
มีแต่ห้องนอน เอา เพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ่เหมือนเนาะ เพิ่น
โอ้
สบายดีสบายดี
ไปดี
โอ้ หากมารอบนี้คือฮ้อนกว่ารอบก่อนเนาะ
เอาหัวก่อนกำลังอากาศเย็น
พี่น้องเอ้ยมาฮอดเพิ่นกะของเพิ่นกะบ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้องเนาะมีทาง พระอาจารย์เนาะ หลวงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่หลวงพ่อ
หลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่ ศิลา
ศิลา
หลวงปู่ศิลาพี่น้องเอ้ย ที่โด่งดังในตอนนี้เนาะ
ดังเลยเพิ่นเนี่ยช่วงนี้
ทางหลวงปู่ศิลา
พวกออกไว้ก็เอาไปใส่เนาะธรรมดาคนรวยคนรวยเขาก็ผู้ดังก็ เขารักษาคุณธรรมเพิ่นไว้
จ้ะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยฮอดห้องแล้วสูงของเพิ่นเลย จูดพลุเมื่อคืนนี่ก็ได้ยินบ่มันจูดแถวนี้บ่
เออบอกนั่นแหละ
บ่ แสดงว่าอยู่ไกลกันลี่เมื่อคืนวัน บ้านฐานะนี่บ้านเจริญแถวเจริญกรุง เนาะ อีหยังก็คอยว่าของเศร้านี่
นะ
อีหยังหาซอยหาหยังนี่แหละ
บ่จื้อบ่จื้อ
บ่จื้อเลย ฮะ
จะเล่นคุ้มค่อยหา
แม่นประมาณนั้น
เอาน้ำมากิน
มาที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะลูกชายลูกพ่อ หัวคือพี่รถถีบ
ซื้อกุญแจให้ลูก
ซื้อให้ลูก
เออ
อยู่กับบ้านบ่
แม่นซื้อบ้าน ก็ได้ซื้อ
ขาลงกับบ่ปานใดเนาะขาขึ้นนั่นที่เจ้า
<laughs> ขาลงบ่ปานใด ขาขึ้นนี่ติ
ขาขึ้นติขาละพุด
นั่น พี่น้องเนาะความ จนเนาะคือมันอันตรายเลยพี่น้องเนาะเฮ็ดให้คนเฮาดิ้นรนทาง จากพ่อจากแม่มาไกลเนาะ มายินมากบ่นี่
คือทันนายุนะ
หิวหิวหิว
หิวหิว
เมื่อยขึ้น หาสัตว์เนาะ
นั่งแท็กซี่มาเมื่อกี้พี่น้องเนาะก็เบิด95 บาท จากเยาวราช
มาไกล
ทำยังอีกมื้อหนึ่งมื้อพักผ่อน วันจันทร์น่ะแม่นละแล่นเบิดมื้อพี่น้อง
อืม
จักสิ
วันจันทร์
ได้ ข่าวดีหรือข่าวร้ายหรือว่า
ข่าวดีแล้วล่ะ
สิได้ สมความดังปรารถนาหรือบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแหละสงสัยผู้ศักดิ์สิทธิ์สิช่วยเหลือแล้วแหละบัดคุณบุญคุณ พระคุณเจ้าเพิ่นก็สิรักษาช่วยแล้วแหละบัดนี้ให้ได้ไป
โดย ได้ไว้แน่พี่น้องบ่ได้
คุณศีลคุณธรรมคุณพระคุณเจ้าคุณพระพุทธ
แล้ว อืม
ธรรมคุณพระสงฆ์เพิ่นก็สิเบิ่งแยงปกปักรักษาคนต่างแดนมาเด้
แม่นละ
ในคำมาในคำความจำเป็นคำจำเป็นก็ต้องได้ไป
โดย
ทุกคนเฮาก็บ่น่าสิคิดนั่นก็ต้องได้จำเป็นมันเกิดแล้วก็ต้องได้ไปได้มา
มาเถอะพี่น้องเอ้ยโอ้ ผู้พ่อก็ยัง
อืม
เก็บไว้คือเก่าน้องสาวกับพี่น้องเนาะ
อืม
ถูกยังไงข้างล่าง
แต่ข้าว
จะข้าว
แต่ข้าวสมัยบ่
โป้หนึ่ง10,000เนาะ
เออให้เขาถ่ายให้
นี่พี่น้องเอ้ย
จำบ่ได้แล้วเขาถ่ายกับ
น่าจะ ช่วงนั้นเนี่ยน้องบันนี่ประมาณ5 ปี
ที่ส่ำนั่นแหละ
ประมาณ5 ปีสิได้
แม่นแล้วสิส่ำนั่นแหละ
หัวกูดๆดอก
อืม
ใส่เสื้อ
ถ่าย แล้วถ่ายกับอีคันกับ
แม่น
บ่
แม่นถ่ายเบิดทุกคนเลยในครอบครัวน่ะ
อืม
คือบ่เห็น
จักอยู่ไสรูปซุมนั้นก็ดี
คือบ่เห็นถ่ายกับอีพ่อกับอีแม่คือบ่เห็น
เบาวัน เพิ่นมันเบาวันเต่าเพิ่นมาถ่ายให้เนาะ
อืม
ข่อยแล้วไปหาแลนน้อง เอิ้นน้องเอิ้น
แหลนมาถ่ายรูป
มาถ่ายรูป ถ่ายรูปเด้อเพิ่นมาถ่ายรูปให้ข้างล่างก็เป็นรูปแม่พี่น้องเนาะ ของอูพ่อนี่ยังบ่ได้ไปใส่กรอบ
หัวยิ้มอยู่
ทันละใส่บ่ทันละ
<laughs> หัวยิ้ม
บัด
ใส่
อยู่
เมื่อเอาไปใส่กรอบให้พ่อไว้เด้อ
ยิ้มเลยอยู่
เพิ่นก็เป็นแม่พี่น้องเนาะ
อืม
แม่วีสีสะอาดพี่น้องเอ้ย ยิ้มตลอดเนาะ แม่ เสียชีวิตไปอายุ37 ปีพี่น้องตั้งแต่ลูกยังน้อย เดี๋ยวนี้ก็ไปเกิดไปคานอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าได้พี่น้องเนาะถ้าว่า มันก็ได้ และเนาะถ้าว่าได้ ผลสำเร็จหรือว่าได้เงินได้คำจาก ที่อ้ายเสียชีวิตไปนั่นก็อยากมาทำบุญ ให้ผู้แม่ที่เสียไป แล้วก็ให้ผู้ล่วงลับที่เสียไปในครอบครัวเราล่ะพี่น้องเนาะ เบิดทุกคนเนาะ เฮ็ดผู้ละกองละกองแล้วก็ทั้งแม่ของพ่อแน่หรือว่าแม่ย่า พี่น้องก็ได้ เฮ็ดให้นำกัน เบิดทุกคนเลยเนาะ ขอให้ วันจันทร์นี้เป็นข่าวดีเด้อเป็นของครอบครัวเราเนาะ
แม่น
เมื่อยมากก็
ถ่ายรูป
หลายละพี่น้องหลายรอบแล้วบุญก็ได้เนาะ ต้องสู้นั่งรถนั่งรางเบิดค่าใช้จ่ายก็บ่แม่นน้อยๆล่ะ เอาไว้เนาะ จั่งว่ากันมื้อวันจันทร์มื้อต่อไปพี่น้องเป็น เรื่องของอนาคตบาดนี้เนาะปัจจุบันนี้ก็มาพักผ่อนอยู่ห้องน้อง
เมื่อยพักผ่อนเบิดมื้อมื้อนี้
ลูกน้องสาว
หยัง
ไป
เนาะทั้ง อ้ายทนายเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่ถ้าว่าบ่มีบ่อนพักหรือว่ามันจั่งใดก็ไปพักอยู่เรือนเพิ่นแถวอันนั้นอิหยังเกาะปทุมบ่เนาะบ้านเพิ่นก็มีอยู่พุ่นก็มีคือกัน
แม่น
ก็เลยบอกบ่เป็นหยังมานอนพ่อก็เลยอยากมาหาลูกสาวเนาะได้มากรุงเทพบางทีก็ไปแวะหาญาติพี่น้องแต่ละหม้องแต่ละบ่อนเนาะ เพิ่นก็บ่อยากให้มาดอกทั้งลูกทั้งหลาน <laughs> พวกก็ อยากให้นอนนำ
บ่อยากมาอยากไปนอน
อืม
แม่
แม่นอืม
มัน ไผก็อยากให้นอนแหละครับ
อืม
มันบ่นอนแหละพอแหละส่ำนั้นไปหาแล้วก็อยู่เห็นหน้าเห็นตากัน <laughs> ก็เขียวมาหาลูกสาวอีกบัดนี้
อืม <laughs> อ่า โดยๆ ไปซะเนาะพอเนาะเดี๋ยวทางลูกก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนเนาะ
เออ อืม
สบายดีพี่น้องเพิ่นแหน่
ครับขอบคุณขอบใจนะทุกๆ
สบายดีสบายดี เออ
ใจหลายเด้อ
ท่านทุกๆ FC ขอจงเบิ่งแยงให้เด้อช่วยเหลือแหน่บัด
โดย
เวลาตกทุกข์ทุกข์ยาก
<laughs> โดยเนาะเอาพี่น้องก็ได้ขอบคุณก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเนาะขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจหลายๆของพี่น้องเนาะ
<laughs>
FC เบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาหามาชมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับบ่าวบุญสาละวันตลอดมาแล้วก็ครอบครัวบ่าวบุญสาละวันตลอดมาเนาะคอมเมนต์เข้ามาอย่างสร้างสรรค์เนาะติดตามชมทุกคลิปพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นกำลังใจของบ่าวบุญที่ได้เฮ็ดคลิป ดีๆให้พี่น้องเบิ่งรับชมต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย